ขณะนี้เราก็เดินทางออกจากปายนะครับ ห่างจากตัวเชียงใหม่ 128 กิโล ตอนนี้เราก็จะ ผ่านไปทางเส้นทาง เดี๋ยวเราก็จะผ่าน สะพานประวัติศาสตร์ท่าปายนะครับ ตำบลแม่ฮีอำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นที่เขาถ่ายเช็คอินกัน แล้วเราก็จะวาร์ปมาที่แม่กำปองนะครับ แม่กำปองมีสถานจุดเช็คอิน อยู่หลายที่นะครับ โครงการหลวงตีนนก ผาน้ำถ้ำลอด ระเบียงวิวกับคาเฟ่ วัดแม่กำปองที่เราไปจอดรถนะครับ น้ำตกแม่กำปอง และจุดเช็คอินสำคัญคือ ร้านกาแฟ บ้านริมห้วย ลุงปุ๊ด กับแม่เป้ง <laughs> ไม่รู้อ่านผิดอ่านถูกนะครับ ก็คือ ก็ มันก็มีสถานที่ท่องเที่ยวคนไปถ่ายเช็คอินกันมากเลย คนเยอะจริงๆนะครับ ผมว่าบางทีอ่านผิดอ่านถูกนะฮะ ตอนนี้ก็ร้านเนี่ยที่ผ่านมานี่ก็คือร้านขายพวก ขนมจีนน้ำเงี้ยวอาหารเหนือฮะ คนกินเยอะมากเลย แต่ช่วงเนี้ยเป็นช่วง โควิดนิดหน่อย เราก็เลยไม่เข้าไปทาน แต่เราเลือกไปทาน ร้านบ้านกาแฟห้วย ลุงปูดกับแม่เป้งแม่เป้งมั้งครับ ผมก็ไม่ทราบกันนี่สาวสวยไปยืนถ่ายแล้วครับ สุดหล่อก็ไปยืนถ่ายพุงปิ้นขมแมวพุงน้อยปุ๊บ ข้างในเขาเป็นร้านอาหารนะครับ แล้วก็เป็นคาเฟ่ด้วยครับเนี่ยเราไปนั่งทานครับ มีกาแฟมีอะไรเงี้ย สั่งแล้วเราก็จะจ่ายเงินชำระเงินเดี๋ยวเขาก็มาส่งนะครับ ก็มี เขาเรียกอะไรมิเตอร์ เครื่องวัดอุณหภูมิ อันนี้เขาอาหารมาเสิร์ฟแล้วนะครับ ก็เป็นอาหารบางอย่างไม่ได้ เพราะว่าเนื่องจากอาหารหมดนะครับ พวกนี้ก็เป็นน้ำพริกอ่องน้ำพริกนม อะไรเงี้ยต่างๆนานานะครับ แล้วน้ำก็คือเป็นน้ำผลไม้นะน้ำมะม่วงนะครับ ที่น้องหอมทานนี่น้ำมะม่วงปั่น แล้วของผมก็เป็นพวกชา เลยครับ แล้วตอนนี้ก็กำลังจะมาทานข้าวนะครับ โอ้น่ากินมาก ข้างหลังเป็นน้ำตกนะครับ เป็นทานน้ำสวยงามครับ โอ้ผมนั่งหมดสภาพเลยครับพุงห้อยเลย แต่ว่าไม่เป็นไร เราต้องสู้หล่อเสมอเกาหน้าแล้วน้องหอมอ้ำมัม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  อ้ำสุดยอดข้าวล่วงด้วย ทำไมเท่ขนาดนี้เนี่ยเสื้อเขียวเนี่ย ก็อร่อยดีนะครับ เป็นแกงฮังเล โอ้น้องหอมชอบมากแกงฮังเล แล้วก็สั่งเนี่ยเลยไปทางนู้นทางซ้ายอะครับ จะมีไอ้นี่ ตอนนี้ก็ออกมาแล้ว ออกมาจากร้านป้าปูดแม่ปี๊ดนะครับ แล้วก็มาดูเนี่ยครับ ก็จะเป็นขนม เขาก็จะมีขายไส้อั่ว แม่นิ่มอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มี นี่น้องหอมก็ไปถ่ายครับแล้วนั้นเป็นโคมห้อยตามต้นไม้อะครับ เป็นคาเฟ่อันหนึ่ง แมวดอย แกเลออน ไม่รู้อ่านถูกอ่านผิดนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ อันนะถ่ายกับน้องแมว แล้วก็เดินไปเรื่อยครับไปที่จอดรถอะไรเงี้ยน้องหอมไป ชอบ ร้านหนึ่งฮะอันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อป้าอุ้ยเราไม่ได้กินเราไปกินซื้อเนื้อไส้ย่างครับ กะว่าจะมาทานนะครับปรากฏว่าสุดท้าย ไม่ได้ทานเลยครับ เพราะอิ่มอยู่ก็ซื้อเนี่ยแม่ค้าเนี่ยทำกับมือนะครับ ทุกอย่างหมักเป็นวันกว่าจะได้มาเนี่ยครับ ขายแล้วก็จะมีคนนั่ง กินยอดข้าวข้างหลัง เขาจะโฆษณาเชิญชวนนะครับเลือกได้ไม้ละ10 บาท ราดน้ำจิ้มได้เลยมีทั้งไส้มีทั้งไส้ที่มีไข่อยู่ข้างในอะครับ เขาเรียกมีไส้อะไส้ข้างใน ก็โอเคก็ซื้อมาลองทานดูนะครับ ก็ กินอันแรกก็อร่อยดีเค็มๆดีครับพอทิ้งไว้ จับไข่ครับ กลับมาโรงแรมแล้วก็ไม่ได้กินอีกเลยเนี่ยมันแข็งเป๊ก คราวนี้เราก็ไปจอดรถที่ทางที่จอดรถที่ไปทางวัดเนี่ยนะครับ ถนนมันจะชันนิดนึงแล้วรถเนี่ยถ้ารถ ไม่ได้ขับเคลื่อนสี่ล้อหรือไม่ได้ขับเคลื่อนล้อหน้านี่ก็จะขึ้นยากนิดนึงล้อหน้ามันจะลอยฮะล้อจะปัด วันนี้พี่เขาก็ให้ถ่ายวิธีทำหยอดน้ำจิ้ม ที่นั่นอากาศเย็นนะครับแม่กำปองน่าไปนะครับบรรยากาศดีทางนี้พอดีไม่ได้จองที่พักที่แม่กำปองไว้ก็เลย ไม่ได้นั่นก็มาเที่ยวพักผ่อนเฉยๆครับ ขับรถมาเที่ยว แม่กำปองนี่จะอยู่ส่วนหนึ่งของทางที่เส้นทางที่ ไปเนี่ยนะครับ ไปทางเชียงรายอ่ะเส้นทางไป เวียงป่าเป้า มีทางแยกเข้าไปครับ แม่กำปองแล้วก็ไปทางนั้น แล้วก็ที่พักเขาก็ดีนะเย็นสบายอากาศเย็นสบายมีที่พักเยอะแยะครับแต่พอดีเราไม่ได้จองไว้ ตอนนี้เราก็เดินกลับมาเนี่ยนี่ร้านน้ำเงี้ยวฮะคนเยอะยังเยอะอยู่เลยแม่ เยอะมากเลย นะเดินมาก็กำลังจะกลับไปทางที่รถ ที่จอดรถอะเราก็ขึ้นไปทางวัด เพราะเราขึ้นอีกทางนึงนะครับเดินขึ้นอีกทางหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้คนก็พยายามใส่แมสกันเพื่อจะให้แบบว่า ไปดีๆอย่างเงี้ยครับไปดีมาดีครับตอนนี้ขึ้นเดี๋ยวเราจะขึ้นทาง ไปทางวัดเลยเข้าประตูวัดไปบริจาคเงิน เนี่ยครับตอนนี้เราก็ขับลงมาแล้วนะครับ ขับลงก็ผ่านตรงที่ร้านที่ป้าปูแป๊ะแป๊ดอะไรเนี่ยนะครับ แล้วร้านน้ำเงี้ยวข้าวซอยอะไรเงี้ยคนเยอะมากรถติดครับตอนผมไปกลับเนี่ยรถว่างแล้วตอนนี้เรามาพักที่โรงแรม D2 นะครับ เป็นเครือข่ายเป็นอยู่ในเครือของโรงแรมดุสิตธานี จองไว้1คืนครับ ถูกกว่า Agoda ครับ Agoda แพงกว่า จองเองเข้าไปเช็คอินเข้าไปเองนะครับแต่นี้ก็ดีนะครับ ห้องเฮิงใช้ได้สะอาดสะอ้านเหมือนเดิมครับ มีที่นั่งมีโซฟานั่ง มีห้องน้ำ นี่อยู่ใกล้ๆกับ ไนท์บาซ่าเลยนะครับ โรงแรมเนี้ยอยู่ใกล้ๆกับไนท์บาซ่าเลยติดเลยอ่ะใกล้ๆเลยครับ เดินไปได้ เดี๋ยวตอนเย็นจะพาไปเดินดูนะครับ นี่น้องหอมก็ ลองถ่ายดูนะครับว่าวิธีใช้เอาสระผมแล้วผมเห็นไหมครับ ลีลาจัดจ้านครับ เวลาจะ มีอ่าง ล้างหน้าเป็นมีแถมแปรงสีฟันด้วยนะครับ โรงแรมนี้ก็จะแถมแปรงสีฟันมีหมดทุกอย่าง แล้วก็เดินออกมานะครับ จากห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำก็เป็นประตูสไลด์ แล้วก็ออกมาก็ภายในห้องก็จะมีเตียงที่นอน แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยสามารถ คือเป็นห้องกระจกนะครับแล้วมีบานปิด เวลาใครอาบน้ำเนี่ยก็ปิดได้นะครับ เตียงนอนนุ่มสบายครับ นอนสบายมากเลย แล้วก็ มีโซฟานั่งเล่น จะเห็นวิวข้างล่างสวยดีครับ ที่นอนนอนสบาย ห้องสะอาดสะอ้านครับ ดีมาก ราคาโอเคเลยครับ ผมชอบ แล้วพักผ่อนสบายแล้วนี่เรามาจ่ายเงินเนี่ยดีมากเลย แล้วเราก็จ่ายเงินได้เลยไม่ต้องกลัวด้วย Agoda เคยเจอประสบการณ์ที่ไม่ดี2ครั้ง คือจองเรียบร้อยแล้ว จ่ายเงินที่เซเว่นอีเลฟเว่นเรียบร้อย ปรากฏว่ายกเลิกเราเฉยเลย อย่างนี้ไม่ดีนี่มีของแถมให้กินนะครับ ห้องเนี่ยนะครับ เป็น deluxe suite ที่นั่งรถนั่งเล่นนะครับ เดี๋ยวเราจะ warp ไปที่ ถนนคนเดินต่อนะครับ ภายในตู้ก็จะมีตู้เซฟนะครับ แล้วก็มี ชามจาน แล้วก็มีตู้เย็นข้างล่าง แล้วก็มีแก้วไวน์แก้ว กาแฟนะครับ น้ำดื่มนี่ฟรีหมดเลยนะครับ ฟรีหมดทุกอย่าง
เราซื้อมาเองเลยฟรีหมดทุกอย่างครับ
ตอนนี้ก็เราก็จะ warp ไปที่ถนนคนเดินนะครับ ก็คือไนท์บาซ่านะครับ อันนี้ระหว่างทางคนเดินก็จะมีพวก ไม้กบร้องกุ๊ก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 แล้วก็มีไอ้พวกผ้าซิ่นผ้าอะไรเนี่ยครับ ขายตลอดทาง เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูบนไนท์บาซ่าก่อนนะครับไนท์บาซ่านี่ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ยังเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ แต่ข้างทางเนี่ยจะเหมือนเดิมตลอด นะครับ แต่ว่าบนไนท์บาซ่านี่ผมไม่รู้ว่า มันยังมีเหมือนสมัยก่อนเมื่อ10 ปีที่แล้วหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยไนท์บาซ่านี่คนเดินเยอะมากเลย เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปเดินนะครับ ลองดู เนี่ยครับขึ้นไปอะ ดูท่าทางไม่มีอะไรเลย ปกติดีมากเลย นะที่เนี่ยแบบดีสุดๆเลยครับ ฝั่งตรงข้ามกับเป็น ที่คนเดินมาก เดี๋ยวเราขึ้นไปเดินข้างบนดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเดิน เดินดูนะครับ เมื่อก่อนนี่มีของขายเต็มเลย แต่เดี๋ยวนี้เป็นยังไงเนี่ยผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับ มันโอ้โหมีร้านไม่มากเองครับ น้อย แล้วก็มีเสื้อผ้าขายมีอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆคนอินเดียมาขายของนะครับส่วนมากจะเป็นคนอินเดีย แล้วก็มีคนเดิน นักท่องเที่ยวมีไม่เยอะครับ มีน้อย ไม่เห็นมีอะไรเท่าไหร่เลยนะครับ เดินเนี่ยโอ้โหผมเดินจ้ำเอ้าเลยบึบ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  โอ้โหแข็งแรงกว่าตอนนี้อีก โอ้เยี่ยม เดินไปนี่เดินหาร้านนี้นะฮะเจ้านาง ที่ถ่ายภาพนี่เราเดินลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ เห็นไหมฮะ อันนั้นจะเป็น กาลาด ไนท์ฝั่งนู้นนะครับ เราจะไปที่ตลาด ตลาดฝั่งนั้นก็จะมีคนเดินคนอะไรเงี้ยครับ ข้างล่างก็ไม่มีอะไรครับไนท์บาซ่าเดี๋ยวนี้ไม่ดีอะไร ไม่มีอะไรเลยครับ เดี๋ยวพาเดิน ไปฝั่งนู้นนะครับ
พวกเราตอนนี้กำลังเดินข้ามทางม้าลายนะครับ ข้ามไปทางกาลาด Food and Shopping Center นะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายของเยอะนะครับ มีภาพวาด มีชุดเหมือนฝั่งไนท์บาซ่าเนี่ยครับ ตอนนี้พวกเราก็จะเดินผ่านภาพวาดเสมือนจริง ก็คือจะมีช่างภาพเนี่ยครับ เอารูปไปให้เขาเขาก็จะวาดออกมาให้เป็นเสมือนจริงนะครับ ภาพเนี่ยก็ที่แรกก็จะให้น้องหอม วาดเหมือนกันเนี่ยแต่ว่าเราไปทานข้าวกัน ตอนนี้ก็จะมีชุดขายมีตอนนี้มาถึง food แล้วนะครับ food center มีเบอร์เกอร์มีอาหารหลายอย่างนะครับ แล้วก็จะมีเนี่ยพวก ต่างชาติเขาก็จะมารอ ทานจระเข้นี่มีไอ้ บาร์บีคิวจระเข้ด้วยนะครับเนื้อจระเข้ ก็คือเขาเอามาตั้งส่วนไอ้ น้ำเขียวๆเนี่ยเขาไหว้เจ้านะครับไหว้จระเข้นะครับ ไม่เกี่ยวกับทางเรานะครับ อันนี้ก็เป็นมีแมงป่องนะครับ เนี่ยให้น้องหอมจับแมงป่องนะฮะแต่ว่าน้องหอมไม่กล้าทานนะครับ ตัวละ50 บาท ตอนเราก็ไม่ได้ทานอันนี้เอาเนื้อจระเข้มานั่งทานเป็นบาร์บีคิว อร่อยไหมเอ่ย น้องหอมก็กินนะครับ ก็จะมีผู้คนมามากมายเลยนะครับ แล้วก็จะเห็น ชาวต่างชาติเนี่ยมาซื้อของก็ยัง คนมานักท่องเที่ยวมากันเยอะครับ เดี๋ยวตอนดึกๆเนี่ยจะเยอะมากกว่านี้อีกครับ ถ้ามีเพราะบริเวณนี้ก็จะมีให้นักศึกษาเนี่ยมาแสดงความสามารถนี้น้องเขาร้องเพลงอยู่นะครับ แล้วก็เราก็สั่งซี่โครงหมู บาร์บีคิวมาทาน น้องหอมชอบมากอันนี้ ก็ตอนนี้กำลังรออาหารเขาจะมาส่งอีกอย่างนะครับ อันนี้ก็นักท่องเที่ยวก็จะเยอะ แล้วก็มี เดี๋ยวตอนนี้มาลำพื้นเมืองนะครับ มาให้เราก็แล้วแต่เราว่าเราจะร่วมทำบุญเขาใส่บาตรสนับสนุนการเรียนอะไรเงี้ย อันนี้เป็นอาหารเช้านะครับ ของโรงแรม D2 ดุสิต D2 เชียงใหม่ อาหารก็พอประมาณนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนแต่ก่อนเมื่อก่อนนี่อาหารเยอะเหมือนโรงแรมดุสิตเลยดุสิตธานีนะครับ แต่นี้เป็น กลายเป็นโรงแรมชั้น4ไปแล้ว4ดาวประมาณ 3-4 ดาวเนี่ยครับ คืออาหารก็คืออาหารเช้าก็ธรรมดานะครับ มีออมเล็ตใส่เครื่องหลายอย่างมีแฮมมีพริกสดอะไรเงี้ยครับมะเขือเทศแล้วก็มีพริกหวาน ทำอะไรเงี้ยก็สั่งไปครับน้องหอมก็ทาน ออมเล็ต แล้วก็มีไข่ดาวมีอะไรเงี้ยครับแล้วแต่ที่แบบเราจะทาน อย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นกินกับขนมจีน แล้วก็มีน้ำเงี้ยวมี ข้าวซอยอะไรเงี้ยครับน้ำซุป มีอะไรต่างๆนานาอะไรต่าง สลัดอะไรเงี้ยครับแล้วก็พวก ข้าวต้ม เครื่องข้าวผัดพริกผัดหมู อันนี้ก็เป็นเส้นมาม่าผัดนะครับ อันนี้ก็เป็นข้าวผัดกับข้าวสวย ครับก็แล้วก็จะมีขนมปังปิ้ง นะครับแล้วก็มี ของหวานสับปะรดปิดท้ายอะไรเงี้ยยังไงก็ฝากนะ ฝากติดตามน้องหอมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเราด้วยนะครับ